แม่นฝนตกเด้อพี่น้อง รดน้ำ <laughs> รดน้ำให้ ก็เลยเป็นเปียกๆตอดำๆ มาใหม่นะคะ ไม้ทรงต้น ไม้ใต้ดิน ไม้ตอใต้ดินนะจ๊ะ ไม้ตอใต้ดินค่ะพี่น้อง ให้ดูรูปทรงไปก่อนนะคะ ยังไม่เสนอราคานะคะ รอไม่ติดไม่แตกก่อนนะคะ ถ้าซื้อไปตอนนี้ก็ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะตายหรือรอด <laughs> แต่มีติดอยู่สองต้นจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้มานานแล้วนะ มาโดดแล้วพี่น้องมันหัวก็ขึ้น มันกั้นมันค้าหนาวอยู่หัน มันค้าหนาวมันบ่ติดจากเทื่อ มันติดแล้ว เริ่มอากาศเริ่มร้อน มันก็เริ่มออก แดดเริ่มแก่เนาะค่ะเนาะ แดดเริ่มแก่เริ่มร้อน ราคาสูงเติบค่ะพี่น้อง ไม้ชุดนี้นะ ไม้ชุดนี้ราคาสูงพอสมควรนะคะ เป็นไม้ตอใต้ดินนะคะ ไม้ตองามนะคะ ไม้ตอสวยนะคะ อันนี้ก็ความกว้างของตุ้มประมาณสามสิบห้าเซน นี่ก็สี่สิบเซน สี่สิบห้าเซนนะ ไม้ตอกำลังงามค่ะพี่น้อง ไม่เล็กมากนะคะ กำลังพอดีค่ะ ประมาณตอกลางๆ ตุ้มประมาณยี่สิบห้าสามสิบนะคะ ความกว้างของตุ้ม ไม้มาใหม่นะคะ สิบกว่าตอค่ะพี่น้อง สิบกว่าต้น สิบกว่าตอ ประมาณสิบสอง สิบสามต้นนี่แหละพี่น้อง ไปเอาไม้มายังมานับอยู่ว่าไม้ได้จากต้น เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นต้นนะคะ จะบอกราคานะคะ ไม้ชุดนี้เอามาราคาสูงพอสมควรนะ ว่าไม้มันเลือกต่อมาแต่พี่น้อง แต่ว่านั่นเป็นไม้ใหม่ ไม้ใหม่ก็จริงแต่เลือกต้นเลือกต่อมา ไม้ทรงต้นเดียวนะคะ ไม้ต่อใต้ดินนะคะ นี่ต่อใต้ดินหมดนะคะพี่น้อง เป็นหัวซากหัวกะโหลก เป็นไม้ ความเก่าไม่ต้องพูดถึง อันนี้สิเป็นกลุ่มก่อ กลุ่มก่อต่อใต้ดิน อันนี้ต่อใหญ่นะคะ มันก็จะเป็นข่อยนะ ต้นข่อยไม่เห็ด Bonsai ค่ะพี่น้องข่อยหลักเดียว ข่อยหลักเดียวนะคะมาเลี้ยงกิ่ง ขายตอนนี้ก็ไม่รับประกันตายนะคะ ขายในราคาแบบ ไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะ ใครก็อยากเอาไปเลี้ยงแต่มีความเสี่ยงสูง ผู้ใดอยากได้ราคาถูกแต่ความเสี่ยงก็จะสูง แต่ต่อเขาก็ ราคาไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อยนะคะ ในชุดนี้เอามาแพงค่ะพี่น้อง ให้ดูนะคะเอามาใหม่ มาได้สองสามมือนี่แหละจ้ะพี่น้อง ขุดมาใหม่ๆเลยนะคะ ขุดแล้วก็เอามาส่งเลย ไม้ที่เหลือก็จะมีแต่ตะโกหนูนะคะ แล้วก็ตอใหญ่ แล้วก็ตะโกเผือก ตะโกเผือกมันผัดใบค่ะพี่น้องมันโดนแดดมันใบร่นเบิดนะคะ ถือแดดใบร่นร่นหอดยอดเลยค่ะพี่น้อง ใบใหม่ใบร่น เห็นปะ เดี๋ยวก็ร่นนี่เดี๋ยวก็ร่น พอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องนี่ตอใหญ่นะคะ เจ็ดพันห้านะต้นนี้นะรวมส่ง เหมาตู้ไปรษณีย์เลยเต็มตู้เลยนะคะ ตอเดียว ต้นเดียวเต็มตู้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เหลือตะโกหนู ใบงามงามใบหนูก็ได้ ใบตะโกหนูงามหลายพี่น้อง นะคะ ไปละไปละ